สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยนะคะ ดวงคนเกิดทั้ง เจ็ด วันค่ะ ประจำวันอังคารที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การงานการเงินความรักและเรื่องของสุขภาพ แม่หมอใช้ไพ่สองสำรับนะคะ ไพ่ทาโร่ ไพ่โชคดีมีสุขทั้งสองสำรับมีเลขนำโชคให้คุณนำไปปรับใช้กันด้วยนะมีคำแนะนำจากลูกเต๋าออราเคิลค่ะ สีมงคลวันอังคารนี้ ท่านที่ต้องการเสริมดวงเรื่องความรักใช้สีแดงค่ะ ยกเว้นคนเกิดวันจันทร์ต้องการเสริมดวงเรื่องของการงานใช้สีดำกับสีม่วงนะคะ คนเกิดวันศุกร์หลีกเลี่ยงสีดำนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีหลีกเลี่ยงสีม่วงค่ะ เรื่องของการเงินใช้สีส้ม อังคารนี้หลีกเลี่ยงเหลืองกับขาวนะคะ มาเริ่มกันที่คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ห้าเจ็ดค่ะ สองศูนย์ และเลขหนึ่งค่ะ เลขสองจากสองดาบค่ะ เลขห้าจากไพ่ห้าไม้ เลขสี่จากสี่เหรียญ การงานคนเกิดวันอาทิตย์นะคะนะวันนี้ก็ไม่ค่อยมีกระจิตกระใจจะทำงานสักเท่าไหร่นะคะ มีเรื่องไม่สบายใจ มีเรื่องกังวลใจ อาจจะเป็นด้วยสภาพจิตใจของเรานะ บางท่านก็กังวลใจเรื่องงาน บางท่านก็เป็นเรื่องราวอื่นๆในชีวิต ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับไม่ค่อยไม่ค่อยมีพลังสักเท่าไหร่นะคะนะด้วยความที่มีเรื่องไม่สบายใจเนาะนะตัวคุณอาจจะนะมีเรื่องที่จะต้องตัดเอ่อเกี่ยวข้องกับเรื่องของการตัดสินใจ ซึ่งการตัดสินใจเนี่ยในเรื่องของการงานเนี่ยทำให้คุณค่อนข้างที่จะลังเลใจนะคะไม่กล้าไปซ้ายไม่กล้าไปขวานะรวมถึงอาจจะนะมีปัญหาติดขัดนะคะไม่ชัดเจนในเรื่องของนะเอกสารสัญญาต่างๆ หรือว่าในเรื่องของการสื่อสารนะคะนะก็คงจะต้องเน้นละเอียดรอบคอบนะคะเรื่องของการสื่อสารสัญญานะเรื่องเอกสารนะคะนะดูให้ชัดเจนถี่ถ้วนเนาะนะกระตุ้นตัวเองหน่อยนะคะบางทีเราเราอาจจะต้องปล่อยวางปัญหาต่างๆลงเพื่อที่จะนะจัดการเเรื่องของการงานวันนี้ให้มันให้มันดีเท่าที่เราจะทำได้นะคะต้องต้องปรับที่ความรู้สึกเราค่ะ เรื่องของการเงินก็วุ่นวายพอสมควรนะคะก็มากคนมากความแหละนะอาจจะมีข้อโต้แย้งหรือมีคนที่นะเวลาไปติดต่อเรื่องเงินเงินทองทองพวกนี้อาจจะมีคนที่ไม่เห็นด้วยหรือมีข้อขัดแย้งความเห็นแตกต่างกันนะคะก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้บ้างนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ในลักษณะเหมือนเงินขาดมืออะไรนะคะมันก็ยังมีใช้จ่ายเพียงแต่ว่ามันก็มี มีปัญหากับคนอื่นมากกว่านะคะนะรวมถึงสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะคนโกงคนหลอกลวงนะมิจฉาชีพหรือคนที่จ้องจะหาผลประโยชน์จากเราคนไม่จริงใจเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะระวังเสียเงินเสียทองให้เขาด้วยความที่นะรู้เท่าไม่ถึงการหรือว่าเราประมาทนะคะอย่าเชื่อใจใครเนาะ ความรักค่ะ คนโสดวันอาทิตย์นะคะจริงๆแล้วก็นะโฟกัสในเรื่องของการหาเงินนะคะหาเงินให้ได้เยอะๆนะแล้วก็ทำตัวเองให้มั่นคงแล้วเดี๋ยวความความรักค่อยว่ากันนะคะนะถ้ามีคนเข้ามาคุยๆก็จะเป็นคนที่หนึ่งมีความแตกต่างจากคุณโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของฐานะหน้าที่การงานนะมันก็อาจจะมีความไม่เท่าเทียมนะคะคนที่เข้ามานะคะก็อาจจะเข้ามาในลักษณะที่นะอาจจะหวังผลประโยชน์กับเราไหมหรือว่าคุณจะต้องเป็นฝ่ายที่จะช่วยเหลือนะเป็นฝ่ายช่วยเหลือเป็นฝ่ายให้ เขาเรียกว่าเป็นเป็นผู้ให้อะนะคะนะหรือบางทีคุณอาจจะเจอคนที่นะเข้ามาสามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะแต่ว่ามันก็ยังเป็นอะไรที่ยังไม่ยังไม่เหมาะนะคะในเรื่องของความรักใครบางคนก็ยังยังอยากที่จะอยู่แบบโสดๆอยู่นะคะ นะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่ค่ะนะก็ถือว่าความรักมั่นคงดีนะคะขอแค่นะมีเงินมีทองใช้นะคะนะฐานะเราฐานะแฟนนะคะหรือว่านะความเป็นครอบครัวของเราเนี่ยยังมีความมั่นคงอยู่นะทุกอย่างมันก็ยังโอเคนะคะนะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความสัมพันธ์อาจจะเอ่อเป็นคนที่ต้องคอยเสียสละนะคะคอยเสียสละให้แฟนคอยช่วยเหลือช่วยเหลือแฟนคอยสนับสนุนแฟนเป็นผู้ให้อย่างเดียวซึ่งซึ่งถึงวันนี้มันไม่มีปัญหาแต่ในอนาคตไม่แน่นะคะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นฝ่ายรับถ้าสมมติว่าคุณเป็นฝ่ายที่รับความช่วยเหลือจากแฟนมาโดยตลอดนะเขาเป็นคนคอยดูแลเอาใจใส่คุณคุณเป็นผู้รับอย่างเดียวเนี่ยนะในอนาคตอาจมีปัญหาได้นะคะคุณต้องพยายามที่จะเป็นฝ่ายให้เขาด้วยนะคะนะเราไม่สามารถให้เงินทองเราไม่สามารถที่จะให้อะไรได้มากขอแค่คุณเอาใจใส่เขานะคะนะแสดงความขอบคุณหรือพยายามเอาใจใส่เอาใจใส่ดูแลเขาเท่าที่เราจะทำได้นะคะเป็นการตอบแทนนะความใจดีของแฟนมันถึงจะทำให้ความสัมพันธ์มันมั่นคงต่อไปนะคะเรื่องเงินสำคัญค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะคะนะจุดอ่อนอาจจะอยู่ที่นะอาการปวดหัวนะคะไมเกรนปวดหัวข้างเดียวนะคะก็ดูแลกันตามอาการค่ะเล็กๆน้อยๆลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะวันนี้ระวังนะคะคนโกหกหลอกลวงนะคะนะมิจฉาชีพหรือคนที่ไม่จริงใจกับเรานะคะก็ดูแลน่าจะเป็นในเรื่องของการเงินนะคะ ถ้าดูจากตามหน้าไพ่อะเนาะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ หกสี่ค่ะ เลขสี่ และหนึ่งสองค่ะ เลขแปดนะคะแปดดาบค่ะ เด็กถือเหรียญเลขเจ็ดจากเจ็ดดาบ การงานคนเกิดวันจันทร์ค่ะทั้งสองสำรับนะคะมาในแนวทางที่นะวันนี้มีปัญหานะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์สถานการณ์คุณเจอสถานการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราลำบากไม่รู้จะแก้ไขยังไงนะคะยังหาทางออกไม่เจอยังหาทางแก้ไม่เจอทำได้แค่ประคับประคองนะคะคนรอบข้างเนี่ยนะนอกจากจะช่วยเหลืออะไรไม่ได้นอกจากให้กำลังใจแล้วบางทีคุณอาจจะต้องเป็นคนที่เดือดร้อนเพราะผลงานของคนอื่นการกระทำของคนอื่นการกระทำของคนรอบข้างที่ทำให้เราซวยทำให้เราต้องมาร่วมรับผิดชอบไปด้วยนะคะบางท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญาหรือข้อกำหนดข้อกฎหมายต่างๆวันนี้มันก็ทำอะไรมากไม่ได้อะค่ะประคองอย่างเดียวก็แล้วกันนะคะนะแก้ไขได้ก็แก้ไขแก้ไขไม่ได้ก็เดี๋ยวรอวันต่อๆไปนะคะวันนี้ก็ถือว่าอ่ะอ่ะหยุดพักนะคะแล้วก็ดูสถานการณ์ไปก่อนเนาะ มันมีทางออกอยู่แหละแต่เราว่าแต่ว่ามันมีข้อจำกัดที่เรายังไม่สามารถที่จะที่จะเคลียร์ได้ในวันนี้ ในเรื่องของการเงินนะคะอาจจะมีโอกาสทางการเงินใหม่ๆเข้ามานะคะโอกาสในทางการเงินใหม่ๆซึ่งอาจจะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหัวหน้าเจ้านายนะคะหรือว่าเป็นเป็นคนที่นะมีพระคุณกับเรานะคะก็อาจจะนำโอกาสทางการเงินดีๆมาให้นะก็ถือว่าโอเคเนาะนะแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นไพ่เด็กนั่นหมายความว่าการเงินของคุณคุณยังต้องเก็บหอมรอมริบยังต้องพยายามที่จะนะทำให้มันเติบโตไปในอนาคตนะคะวันนี้มันเหมือนกับเพิ่งจะเริ่มมีจับจ่ายใช้สอยอะเนาะ เรื่องของความรักค่ะคนโสดนะคะนะก็ยังโสดอยู่นะอาจจะมีโอกาสที่จะมีเข้ามาบ้างนะคะแต่ว่าก็ยังไว้ใจไม่ได้อะค่ะนะไม่เราไว้เราไม่ไว้ใจเขาก็เขาไม่ไว้ใจเราแหละนะยังเป็นอะไรที่สองจิตสองใจอยู่นะคะนะมีโอกาสที่จะเจอคนที่บางทีอาจจะไม่จริงใจกับเราไหมหรือมาคุยเล่นๆจีบเล่นๆเดี๋ยวสักพักก็หายไปหรือเปล่านะคะยังไงก็ดูไปก่อนก็แล้วกันนะคะ ความรักคนที่มีแฟนมีคู่ค่ะนะต้องอาจจะต้องเน้นในเรื่องของการเสียสละนะคะนะเราเองเราต้องเสียสละในการดูแลแฟนเพื่อประคับประคองความสัมพันธ์นะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิดก็ได้นะคะวันนี้นะถือว่านะต้องเสียสละเพื่อกันและกันนะคะเราเราอาจจะนะไม่ต้องไปคาดหวังอะไรกับแฟนมากนะคะและที่สำคัญนะคะต้องระวังในเรื่องของการจับผิดกันการทำอะไรลับหลังกันนะคะการไม่จริงใจหรือความไม่ซื่อสัตย์จะส่งผลเสียได้นะคะกับความสัมพันธ์นะอย่างไรก็เน้นในเรื่องของการซื่อสัตย์แล้วก็อย่าจับผิดกันนะคะ สุขภาพค่ะแข็งแรงค่ะนะจุดอ่อนนะคะที่ต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของการปรับตัวของเราร่างกายเราต้องปรับตัวกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่มันไม่นิ่งนะคะนะก็อาจจะส่งผลเสียทำให้เราเจ็บป่วยได้นะคะ ลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันจันทร์ค่ะนะอาจจะต้องระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะเป็นรูปยานะคะนะหรือถ้ามองในแง่ที่ว่ามันมีปัญหาต่างๆที่เข้ามานะคะอาจจะต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะคะนะมันเหมือนกับคนที่เริ่มเหมือนกับเริ่มป่วยนะอาจจะไม่สามารถที่จะไปพบแพทย์ได้ไม่สามารถไปโรงพยาบาลได้นะคะอาจจะต้องหนึ่งละหายามากินก่อนเพื่อเป็นการประทังนะคะนะอย่างยกตัวอย่างเรื่องของการงานอาจต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนคุณไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาแบบเบ็ดเสร็จนะคะไม่ได้สามารถทำให้ปัญหามันหมดไปแต่ว่าเราแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้มันรอดวันนี้ไปก่อนประมาณนี้เหมือนกินยาประทังเอาไว้อะนะคะ เรานำคำแนะนำไปปรับใช้กับเรื่องต่างๆของเรานะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ สี่เจ็ดค่ะ สี่สาม และสามศูนย์ ราชาไม้นะคะ เลขห้าจากไพ่ห้าถ้วยค่ะ ราชาถ้วย การงานสำหรับคนเกิดวันอังคารนะคะ วันนี้ดวงการงานดีมากนะคะ ดวงแข็งนะคะ ไม่ว่าจะมีใครใครอื่นจะมีปัญหาอะไรนะ สภาวะเศรษฐกิจจะแย่นะคะนะคู่แข่งจะเยอะนะ มีคนไม่หวังดีจะทำโน่นทำนี่ทำให้เรานะเสียการเสียงานทำให้ธุรกิจเราไม่โตหรือเปล่าโน่นนั้น ไม่มีใครทำอะไรคุณได้นะคะ เรียกได้ว่าดวงงานแข็งสุดๆนะคะ แล้วตัวคุณเองผู้หลักผู้ใหญ่ให้การส่งเสริมสนับสนุน มีคนเก่ง มีคนมีความสามารถที่คอยช่วยเหลือคุณอยู่ รวมถึงอาจจะเป็นตัวคุณที่ความสามารถเรียกได้ว่า top form นะคะ ไม่มีใครทำอะไรคุณได้ เพราะว่าคุณเก่งนะคะนะดังนั้นวันนี้ถือว่าเป็นวันของความสำเร็จนะคะ ใช้เขาเรียกว่าใช้พลังพลังของตัวเอง หรือความเก่งของตัวเองในจัดการทุกอย่างได้หมด ปราบได้หมดนะคะ เรื่องของการเงินนะคะ อาจจะไม่ได้ดั่งใจบ้างนะคะ คุณอาจจะนะไม่ได้ตามที่คาดหวังไม่เอ่อเงินไม่มาตามเป้านะคะ แต่ว่านะยังพอมีคนช่วยอยู่นะคะนะเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนหรือแม้กระทั่งเพื่อนนะคะนะพวกเพื่อนๆหรือคนที่เรารู้จักเนี่ยอาจจะนำโอกาสทางการเงินใหม่ๆมาให้นะคะทำให้เรารู้สึกว่าเออนะมันก็มีใช้จ่ายเนาะนะก็สบายใจขึ้นเปลาะหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าถามว่าได้ตามเป้าหรือเปล่ามันก็ไม่ถึงขั้นนั้นนะคะนะแต่เราอาจจะต้องพยายามที่จะพอใจกับสิ่งที่ยังเหลืออยู่ในมือนะคะนะอะไรก็ตามแต่ที่นะเรื่องเงินเงินทองทองหรือโอกาสทางการเงินที่มันหลุดมือเราไปนะคะเราก็อาปล่อยไปนะคะสนใจกับสิ่งที่เรายังจะได้อยู่นะหรือสิ่งที่ยังอยู่ในมือเราดีกว่านะคะ นะระวังค่าใช้จ่ายนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของความบันเทิงบางทีนะเรื่องเป็นภาษีสังคมต้องไปงานโน่นงานนี่นะคะอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นบ้างนะคะแต่ว่ามันก็แลกมากับเรื่องของ connection ต่างๆหรือความสบายใจ ความรักค่ะคนโสดนะคะนะถ้าเป็นผู้ชายวันอังคารนะคะตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีคนชอบนะคะมีคนอยากจะเข้ามาพูดเข้ามาคุยแต่ว่าคุณเองคุณก็คุยไปเรื่อยนะนะยังไม่ได้ใช้ความกระตือรือร้นเท่าไหร่คุณยังรู้สึกเหมือนกับว่าเอออยู่แบบนี้ก็โอเคนะคะนะอาจจะด้วยภาระของคุณเยอะนะคะภาระที่เราต้องรับผิดชอบอยู่นะคะก็ทำให้ไม่ค่อยได้สนใจนักนะนะถ้าเป็นผู้หญิงวันอังคารมีโอกาสที่จะเจอเอ่อคนที่ ผู้ชายใจดีนะคะนะใจดีแล้วดูก็ดูเป็นคนอบอ้อมอารีเป็นคนอบอุ่นน่าเข้าหานะคะมีโอกาสที่จะเป็นพ่อม่ายได้ด้วยมีโอกาสที่จะเป็นต่างชาตินะคะมาทางโซนเอเชียของเรานะคะก็มีโอกาสอยู่เนาะนะแต่ว่าไอการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปวันนี้อาจจะยังยังยากลำบากอยู่นะคะไม่เราก็เขาแหละนะคะสิ่งที่ต้องทำสิ่งที่ต้องรับผิดชอบมันเยอะเพราะฉะนั้นเวลาเวลาว่างที่จะมาคุยมาจีบอะไรพวกนี้มันน้อยอะค่ะนะก็ดูไปก่อนแล้วกัน ความรักสำหรับคนที่มีแฟนมีคู่นะคะก็ถือว่านะความรักดีเข้าอกเข้าใจยังมั่นคงอยู่นะคะนะอยากจะแนะนำว่าพยายามที่จะลดภาระต่างๆสิ่งที่ต้องทำลงเยอะหน่อยคือบางทีนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของอะไรก็ตามแต่ที่ที่เราเราทำเยอะอาจจะเยอะเกินไปหรือแฟนเรานะคะก็คือบางที มันไม่มีเวลาให้กันนะคะนะรักกันไหมก็รักกันแหละแต่ว่าในเมื่อไม่มีเวลาให้กันเนี่ยเราก็กลัวว่าอนาคตความสัมพันธ์มันจะมันจะต่างคนต่างเหนื่อยหรือเปล่าเพราะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีกิจกรรมร่วมกันนะคะ แต่ยังไงก็ตามแต่ก็ถือว่ายังรักกันอยู่เนาะ ลดกิจกรรมอย่างอื่นลงหน่อยนะคะในเรื่องของสุขภาพนะคะก็มาก็เป็นจะเป็นอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของความเครียดนะคะนะปวดหัวไมเกรนนะคะพักผ่อนน้อยหรือความเครียดนะคะก็ดูแลกันกันตามอาการแล้วกันค่ะ ลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะเอ้ยวันอังคารค่ะขออภัย วันนี้สิ่งสำคัญนะคะแนะนำว่าคุณต้องมีการกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนนะคะในสิ่งที่เราต้องการนะคะเป้าหมายของคุณต้องชัดเจนนะคะรวมถึง ต้องมีพยายามที่จะโชว์ความสามารถแสดงความสามารถออกไปให้ให้ได้มากที่สุดนะคะนี่คือสิ่งที่ลูกเต๋าออราเคิลแนะนำในวันนี้ค่ะ ต่อไปดวงคนเกิดวันพุธค่ะ สามสองค่ะ เจ็ดสี่และสามแปด เลขเจ็ดนะคะ The Chariot ค่ะ เลขเก้าจากไพ่เก้าไม้เลขแปดจากแปดเหรียญ การงานสำหรับคนเกิดวันพุธนะคะวันนี้จริงๆแล้วนะคะสถานการณ์ก็คุณอาจจะเจอสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะยากลำบากนะคะต้องเหนื่อยต้องลุยต้องวิ่งเต้นนะคะอาจจะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางนะหรือว่าเป็นเป็นสถานการณ์ที่เราไม่สามารถที่จะอยู่เฉยได้หากต้องการความสำเร็จนะคะ นะแต่ว่าทีเนี้ยมันก็จะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างคือบางทีความกระตือรือร้นของเราพลังของเราเยอะเกินไปนะคะแต่ต้องระวังการตัดสินใจนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการงานบางอย่างที่ที่มันเกินพอดีอะค่ะนะขยันเกินไปนะคะนะว่าหรือว่าวางเป้าหมายไว้มากจนเกินไปนะคะหรือบางคนก็อย่างคนค้าขายเองนะคะนะด้วยความต้องการการประสบความสำเร็จนะคะเอาเอาเอาสั่งสินค้าเยอะๆมาเยอะๆเลยอะไรแบบนี้เพราะมองการไกลประมาณนี้ก็อาจจะทำให้นะมีปัญหา ระบายสินค้าไม่ทันอะไรแบบนี้นะคะระวังอะไรที่มันมากจนเกินไปนะคะมันในทางใดทางหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานนะการดิ้นรนนะการต่อสู้การใช้พลังเยอะๆการความกระตือรือร้นอ่ะคือจริงๆมันก็ดีนะคะแต่ว่าก็ต้องระวังอะไรที่มันมากเกินไปด้วยนะคะ บางทีคนอื่นเขาอาจจะตามเราไม่ทันเหมือนกันนะเรื่องของการเงินนะคะมีจับจ่ายใช้สอยไม่เดือดร้อนนะคะนะเราต้องเน้นเรื่องของการป้องกันนะคะนะ รักษานะคะรักษางานรักษาผลประโยชน์นะคะรักษารายได้ที่มันยังมีอยู่นะคะปกป้องเงินให้ได้ให้ได้อยู่กับเรามากที่สุดรวมถึง อาจจะต้องพยายามที่จะลดรายจ่ายลงนะคะรายจ่ายของคุณส่วนใหญ่ก็จะเป็นรายจ่ายในการที่นะดูแลคนใกล้ชิดดูแลคนรอบข้างดูแลคนในครอบครัวหรือบางทีอาจจะบ่งบอกถึงว่าสถานการณ์การเงินของเราอาจจะมีนะติดติดขัดขัดบ้างไม่เป็นอย่างที่คิดบ้างนะคะแต่ว่าก็ยังมีคนในครอบครัวคอยช่วยเหลือคอยส่งเสริมคอยสนับสนุนอยู่นะคะ เรื่องของความรักค่ะ คนโสดนะคะนะคนโสดก็ทำงานหาเงินไปก่อนนะคะนะที่จะเข้ามาก็มีแต่เพื่อนค่ะนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าเพศเดียวกันนะเนาะนะหรือบางทีเราก็ต้องดูว่าเออถ้าจะเข้ามาอาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนของเรานะคะเพื่อนของเพื่อนนะเป็นน้องเพื่อนเป็นพี่เพื่อนอะไรมาทางสายเพื่อนนะคะหรือท่านไหนที่โสดมานานอาจจะต้องพยายามที่จะเออทำงานน้อยลงหน่อยนะคะนะคือเราก็ต้องหาเงินต้องสร้างความมั่นคงนั่นแหละแต่ว่านะพอพอเรามุ่งกับการหาเงินเวลาเราก็ไม่มีเนาะสำหรับเรื่องของความรักมันมันมันก็จะเป็นการเก็บตัวไปนิดนึงนะคะไปออกกำลังกายบ้างมีกิจกรรมร่วมกับคนอื่นบ้างนะคะก็จะทำให้แบบว่านะเสริมทำให้มีโอกาสทางความรักเข้ามา ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่นะคะก็ถือว่าดีนะคะนะความรักดีมีการไปทำกิจกรรมร่วมกันออกกำลังกายร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันก็ถือว่านั้นลงตัวนะคะความรักอาจจะไม่ได้หวานไม่ได้โรแมนติกแต่ว่ามันก็เป็นความสัมพันธ์อันดีนะการทำกิจกรรมร่วมกันอาจจะเป็นในลักษณะเหมือนเหมือนเหมือนคนเป็นเพื่อนนะคะนะเหมือนเป็นเพื่อนไม่หวือหวาไม่โรแมนติกแต่มันมีความมั่นคงอยู่นะคะ สุขภาพค่ะแข็งแรงนะคะอาจจะมีปัญหาหน่อยสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวนะอาจจะต้องปัญหาระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจนะคะอาจจะเป็นจุดอ่อนค่ะ ลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันพุธนะคะณวันนี้พลังงานคือสิ่งสำคัญนะคะนะครูตัวคุณเองคุณต้องเตรียมพลังงานของตัวเองให้พร้อมพลังกายพลังใจพลังสมองนะคะนะเรียกได้ว่านะก่อนที่จะออกจากบ้านแบตต้องเต็มอะค่ะแบตตัวเรานะแบตตัวเราต้องเต็มเพราะฉะนั้นมันต้องมีการเตรียมความพร้อมนะคะนะสำหรับที่นะสถานการณ์อะไรก็ตามแต่ที่เข้ามาเราจะได้มีพลังมากเพียงพอสำหรับวันนี้นะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ หนึ่งแปดค่ะ สองหนึ่ง และหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์นะคะจากสิบไม้ค่ะ เลขสี่จากสี่ไม้ เด็กถือไม้นะคะ การงานสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ วันนี้ภาระเยอะนะคะสิ่งที่คุณต้องทำสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบนะคะทั้งงานตัวเองรวมถึงนะคะคุณเองคุณก็ต้องเป็นที่พึ่งให้คนอื่นด้วยนะคะเป็นงานคนอื่นหรือบางทีก็ต้องไปให้คำปรึกษาคนอื่นนะมีคนมาขอให้ช่วยนู่นนี่นั่นนะคะนะทั้งงานตัวเองทั้งช่วยคนอื่นมันก็เลยอาจจะหนักไปหน่อยนะคะนะยังไงก็ประคับประคองไปก็แล้วกันค่ะนะคะโอกาสในการเติบโตก้าวหน้านะคะทุกสิ่งทุกอย่างคือจริงๆมันราบรื่นแหละแต่ว่ามันต้องเหนื่อยนะทั้งเรื่องตัวเองทั้งทั้งช่วยคนอื่นด้วยนะคะ เรื่องของการเงินนะคะการเงินมีจับจ่ายใช้สอยสบายเลยนะคะเงินมาจากความสำเร็จนะคะนะข่าวดีเรื่องของการงานจะนำจะนำพาเงินมาให้คุณนะคะเพราะฉะนั้นมีจับจ่ายใช้สอยอยู่แล้วนะคะนะรวมถึงรายจ่ายนะคะรายจ่ายก็จะเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของนะเป็นเรื่องของ ของงานบันเทิงต่างๆนะคะงานบันเทิงงานเลี้ยงปาร์ตี้สังสรรค์นะคะเป็นเป็นอะไรที่นะจ่ายไปแล้วก็ถือว่าเป็นมีความสุขอะเนาะนะรวมถึงบางท่านมีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์นะคะไม่ว่าความสัมพันธ์ในแง่มุมไหนก็อาจจะทำให้เรามีรายจ่ายมากขึ้นหน่อยนะคะก็อ่ะดูตามสมควรกันแล้วกัน เรื่องของความรักค่ะ คนโสดนะคะก็อาจจะมีการเริ่มต้นแหละนะคะอาจจะมีการเริ่มต้นจีบเริ่มต้นคุยมาทางสายงานนะคะแต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแน่นอนนะคะบางทีวันนี้คุยคุยเหมือนจะจีบแต่ว่านานๆไปก็อาจจะเหลือแค่ความเป็นเพื่อนหรือบางทีอาจจะหายไปเลยนะคะอาจจะคือมันก็มีโอกาสเริ่มนะคะแต่เพียงแต่ว่ามัน คุณเองคุณไม่ได้รีบร้อนนะคะคือถ้าไม่ดีจริงอ่ะคุณคุณไม่คบต่อนะคะคือบางทีคุยคุยแล้วพอรู้สึกว่าอันนี้ไม่ใช่อันนี้ใส่นี้เราไม่ชอบนะคะเราไม่ชอบคนแบบนี้คุณก็จะปล่อยผ่านนะคะนะดังนั้นก็นะคุยกันไปจนกว่าจะรู้นิสัยใจคอกันแล้วกันค่ะนะความรักคนที่มีแฟนมีคู่นะคะคนมีแฟนมีคู่ถือว่านะความรักก็ลงตัวในระดับหนึ่งนะคะอยู่ด้วยกันได้พูดคุยกันได้มีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะบางทีคุณกับแฟนคุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ต่างกันบางคนก็นะต่างวัยนะคะหรือว่าหน้าที่การงานแตกต่างกันหรือความสนใจแตกต่างกันแต่ว่ามีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะนะว่าไงก็ก็ไม่ทะเลาะกันนะคะเพราะว่ามีความรู้สึกเหมือนกับว่านะยังมีการให้อภัยกันมีการที่จะเอ่อเรียกว่าความรักสงบสุขก็แล้วกันนะคะในทุกรูปแบบนะคะ สุขภาพนะคะถือว่าแข็งแรงค่ะจุดอ่อนคือผู้หญิงวันพฤหัสบดีนะคะที่นะอาจจะต้องระมัดระวังนะคนที่จะต้องใส่รองเท้าส้นสูงนะคะนะเป็นคำแนะนำจากหน้าไพ่นะคะแล้วก็ถือว่าอาจจะ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของข้อเท้าฝ่าเท้าเจ็บเท้าอะไรแบบนี้นะคะก็ดูกันตามอาการค่ะ ลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะวันนี้ก็อยู่ในสถานการณ์ที่นะเราต้องพยายามที่จะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะให้มันลงตัวความเชี่ยวชาญประสบการณ์จะทำให้คุณสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้นะคะนะสถานการณ์บางอย่างถ้าเราไม่เคยเจอเราอาจจะต้องมีการเรียนรู้นะคะแล้วเดี๋ยววันต่อๆไปเราก็จะจัดการได้นะคะแต่ถ้าเราเคยเจอมาแล้วเนี่ยนะคุณจะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะรวมถึงปัญหาต่างๆนานาที่เกิดขึ้นนะต่อให้เราไม่สามารถจัดการได้ในวันนี้เดี๋ยววันต่อๆไปนะคะเราก็สามารถที่จะมาเริ่มต้นมาจัดมามารับมือกันใหม่ได้นะคะสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ตลอดนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ สามห้าค่ะ เจ็ดสาม และสองสี่ค่ะ ราชินีเหรียญนะคะ หนึ่งเจ็ดจากไพ่เดอะสตาร์ค่ะ เลขหกจากหกถ้วย การงานคนเกิดวันศุกร์นะคะ วันนี้ก็อาจจะ ถ้าถามว่าทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวไหมนะคะ ลงตัวนะคะ ลงตัวแล้วก็ความสามารถในการบริหารจัดการงานมั่นคงงานยังเติบโตงานยังก้าวหน้าทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวหมดเลยนะคะนะแต่ว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือบรรยากาศในการทำงานนะคะ บางทีบรรยากาศในการทำงานมันก็จะ คุณเอาจริงเอาจังแต่บางทีเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนหรือนะคนรอบตัวคุณค่อนข้างที่มันมีเรื่องให้สนุกสนานนะคะนะคนอื่นเขาไม่เอามาเอาใจใส่เหมือนเราเนาะเราก็จะมาคล่ำเคร่งอยู่คนเดียวหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะก็อาจจะเจอสถานการณ์แบบเออฉันต้องทำคนเดียวเหรอเพราะว่าคนอื่นเขามัวสนุกสนานกันนะคะหรือบางทีอาจจะมีในเรื่องของงานเลี้ยงปาร์ตี้สังสรรค์นะคะก็อาจจะทำให้นะสถานการณ์มันมันมันลำบากอยู่แต่เราอะ <laughs> เราอาจจะต้องรับภาระหรือเปล่านะคะต้องพยายามตั้งสตินะยังไงก็ดูกันตามสมควรกันแล้วกันมันเหมือนกับว่าบางทีอาจจะคนอื่นพาเสียหรือเปล่าคนอื่นทำให้งานเสียแล้วอาจจะทำให้เราไม่สบายใจนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะนะการเงินถือว่านะมีจับจ่ายใช้สอยนะคะอาจจะมีข่าวดีเรื่องของการงานเข้ามาหรือข่าวดีเรื่องการเงินที่บางทีข่าวมาก่อนแต่ว่าเงินอาจจะมาตามหลังนะคะนะก็เป็นโอกาสดีๆที่จะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเออนะเริ่มมีความหวังว่านะเริ่มมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้วนะเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ว่าเออฉันมีทางออกฉันมีทางแก้แล้วนะคะเงินมันจะดีขึ้นในอนาคตนะคะรวมถึงคนที่จะคอยช่วยเหลือคนที่จะคอยสนับสนุนเราในเรื่องของการเงินก็มีเช่นเดียวกันแต่จะเป็นคนใกล้ชิดนะคะจะไม่ใช่คนทางไกลนะถ้าเป็นเพื่อนก็คือเพื่อนสนิทเลยนะหรือบางทีอาจจะเป็นแฟนเรานะคอยช่วยเหลือคอยผลักดันในเรื่องของการเงินนะคะ หรือจะนำข่าวดีมาให้นะคะนะเรื่องของความรักค่ะคนโสดนะคะนะก็จะโดดเด่นในเรื่องของพลังงานของคนเก่าคนรักเก่าเพื่อนเก่านะคะอาจจะมีวนเวียนกลับมาพูดมาคุยนะคะนะแต่ว่า คุยแล้วก็เอ่อโอกาสในการพัฒนามันอาจจะยังลำบากอยู่นะคะบางทีมาคุยทำให้เรารู้สึกแบบแบบคิดถึงอดีตขึ้นมาอีกแต่ว่ามันอาจจะ ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาที่เคยเกิดขึ้นเหมือนกับว่า สมสมมุติว่าแฟนเก่านะคะทะเลาะกันนะคะนะกลับมาคุยก็ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้นะคะนะมันก็อาจจะเป็นปัญหาเกิดขึ้นซ้ำก็ได้นะยังไงก็ เอาเป็นว่าใจเย็นๆกันแล้วกันนะคะมันมีคนเก่าๆเข้ามาทำให้เรารู้สึกว่าวนเวียนทั้งเรื่องดีทั้งเรื่องไม่ดีในอดีตทำให้เราว้าวุ่นใจพอสมควรนะก็อย่าเพิ่งไปสนใจกันแล้วกันนะคะนะความรักคนที่มีแฟนมีคู่นะคะตรงนี้ในเรื่องของการเอาอกเอาใจนะคะการเอาอกเอาใจการดูแลกันในกันนะคะพยายามระมัดระวังในเรื่องของคำพูดด้วยนะคะโอกาสกระทบกระทั่งมีแต่ว่าคนที่ทะเลาะกันนะคะไม่ว่าทะเลาะในในที่ผ่านมาวันที่ผ่านมาหรือว่าว่าทะเลาะวันนี้นะคะทะเลาะแป๊บเดียวค่ะแล้วเดี๋ยวก็กลับมาคืนดีกันนะคะนะเรียกว่าวันหนึ่งนะมีทั้งทะเลาะแล้วก็กลับมาคืนดีกันเนาะ แต่ยังไงก็อย่าไปอย่าไปทะเลาะเลยนะคะพยายามระมัดระวังในเรื่องของการใช้คำพูดอย่าใช้อารมณ์นะคะเน้นเอาอกเอาใจกันดีกว่านะคะทะเลาะไปก็เปล่าประโยชน์เสียอารมณ์เปล่าๆเพราะยังไงก็กลับมาคืนดีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วสู้ไม่ทะเลาะดีกว่า ปัญหาสุขภาพสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะคะวันนี้มีเกณฑ์เจ็บป่วยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจจะเป็นในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะอุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุนะบนท้องถนนหรือว่านะอะไรก็ตามแต่ภายในบ้านภายในครัวเรือนแบบนี้นะคะก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังในการใช้ชีวิตด้วยนะคะขอให้คิดซะว่าวันนี้นะเราต้องระวังแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าดวงเราสุขภาพไม่ดีนะคะ ลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันศุกร์ค่ะนะวันนี้ให้เน้นในเรื่องของการเงินนะคะนะเป็นภาพถุงเงินนะคะแต่เป็นถุงเงินที่ปิดอยู่เพราะฉะนั้นพยายามเก็บเงินเก็บทองเก็บออมนะคะวางแผนที่จะนะอย่าให้เงินออกไปเยอะนะคะนะเก็บแล้วก็ในเรื่องของการพยายามที่จะเขาเรียกว่าลดรายจ่ายลงให้ได้มากที่สุดนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ สี่ห้าค่ะ สี่ศูนย์ และสี่หนึ่ง เลขเลขหนึ่งนะคะหนึ่งสุเอ่อหนึ่งเหรียญค่ะสำหรับ ไพ่ทาโร่ เลขหนึ่ง The Magician ค่ะ หนึ่งศูนย์ค่ะจากสิบดาบ การงานสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะคะวันนี้นะถือว่าการงานดีและโดดเด่นมากนะคนในครอบครัวคุณนะคะคนในครอบครัวนะจะนำโอกาสดีๆในเรื่องของการงานมาให้นะคะเป็นโอกาสที่คุณจะต้องรับเอาไว้นะคะอย่าปฏิเสธค่ะ รวมถึงอาจจะบ่งบอกถึงว่านะวันนี้โอกาสดีๆเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้เห็นชัดเจนว่าเอ๊ะมันจะสำเร็จหรือเปล่านะคะคุณยังต้องใช้ความพยายามนะคะแต่มันเป็นโอกาสที่ที่ที่ดีมากๆนะคะคนในครอบครัวนะคะนำมาให้นะเพราะฉะนั้นก็ถือว่านะลุยได้ก็ลุยนะคะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้เช่นเดียวกันนะคะวันนี้ถือว่านะเป็นวันที่ดีในเรื่องของการงานค่ะ เรื่องของการเงินดีเช่นเดียวกันนะคะมาจากความสำเร็จนะคะความสำเร็จของคือความโดดเด่นของคุณเนี่ยนะจะนำเงินทองมาให้นะคะเปิดกิจการใหม่นะคะนะขายสินค้าใหม่เปิดตัวสินค้าใหม่หรือว่าทำอะไรใหม่ๆนะคะหรือว่าจะเป็นธุรกิจเกี่ยวเรื่องของการสื่อสารนะคะพูดเยอะๆนะคะพูดเยอะๆนะคะนะเสน่ห์ของคุณจากการพูดจากการจากตัวของคุณเองเนี่ยนะเรียกได้ว่านะพอพูดไปเยอะๆเนี่ยมีโอกาสที่จะพูดแล้วเรียกเงินเข้ามาเยอะนะพูดแล้วได้เงินเพราะฉะนั้นพูดเยอะๆนะคะนะเรื่องของการสื่อสารนะเรื่องของนะความ ความริเริ่มการทำอะไรใหม่ๆพวกนี้เรียกเงินเรียกทองได้มาทั้งนั้นนะคะนะคือบางทีต้องบอกว่าคุณเองแหละคุณหาเก่งคุณรู้ว่าจะหาเงินจากไหนแต่ว่าข้อเสียคือใช้เก่งด้วยนะคะคือได้มาใช้ไปได้มาใช้ไปนะคะอาจจะเก็บไม่อยู่เนาะหรือบางคนก็อาจจะนะเอาเงินไปใช้ในเรื่องของการลงทุนนะคะมันก็นะถือว่าจะเติบโตไปในอนาคตแหละนะคะไม่เดือดร้อนค่ะวันนี้สบายๆเรื่องการเงินความรักนะคะนะคนโสดนะโอกาสจะมีคนเข้ามานะมีนะแต่ว่า ยังไปต่อไม่ได้ในวันนี้นะคะบางทีเข้ามานะก็เป็นคนที่สมบูรณ์แบบเป็นคนที่บางทีเรารอมานานนะนะรอมานานหน้าที่การงานดีทุกสิ่งทุกอย่างดีแต่ว่านะมันไม่ได้ดั่งใจเราอะค่ะวันนี้บางทีเจอคุยได้คุยแต่ว่าเรารู้สึกเหมือนกับว่าคุยแล้วมันมันทำให้เรามันมีประเด็นบางอย่างที่ทำให้เราไม่สบายใจทำให้เราเครียดทำให้เราผิดหวังหรือเสียใจนะคะนะหรือบางท่านก็อาจจะ ต้องพยายามที่จะปล่อยวางในเรื่องราวความรักในอดีตแล้วก็นะพยายามที่จะ เขาเรียกว่านะทำตัวเองให้ให้ เพิ่มความมั่นอกมั่นใจในตัวเองแล้วก็ move on ได้แล้วเริ่มต้นใหม่ได้แล้วนะคะ ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่นะคะในเรื่องของการงานอาจจะทำให้คุณกับแฟนคุณนะคะนะมีปัญหากันได้นะคะบางทีอาจจะแฟนอาจจะทำงานเยอะไปนะคะนะทำงานเยอะทำมีทำงานล่วงเวลานะคะดึกดื่นเที่ยงคืนไม่กลับบ้านนะคะจริงๆมันเป็นเรื่องงานนะคะเพราะฉะนั้นอย่าถือสาหาความกันนะคะนะรวมถึงพยายามที่จะนะปล่อยวางปัญหาที่จะทำให้เราไม่สบายใจนะคะมันก็มาจากเรื่องของการงานแหละ แต่ยังไงก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยๆไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวก็ดีนะ สุขภาพนะคะจุดอ่อนก็อยู่บริเวณช่องท้องนะคะนะอาจแต่แต่ว่ามันมีทางเลือกมีทางออกแหละนะคะพบแพทย์นะคะนะไปพบแพทย์หรือว่าถ้าคุณไม่สะดวกไปโรงพยาบาลไม่สะดวกไปพบแพทย์นะคะนะก็ไปซื้อยาแต่ว่าต้องต้องขายยาโดยเภสัชกรนะคะโดยเภสัชกรนะคะใครที่เจ็บป่วยแล้วก็รักษามาสักพักหนึ่งแล้วเออไม่หายสักทีมีอาจจะต้องเปลี่ยนแผนการรักษานะคะเปลี่ยนแผนการรักษาเปลี่ยนหมอเปลี่ยนโรงพยาบาลเปลี่ยนยาประมาณนี้เนาะก็จะดีขึ้นค่ะ ลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะคะณวันนี้ก็จะเป็นในลักษณะเจ้ากรรมนายเวรนะคะ จะมีใครคนนึงนะคอยช่วยเหลือคอยส่งเสริมคอยสนับสนุนคุณในขณะเดียวกันก็อาจจะถ้ามองในแง่ลบก็จะมีคนที่จะคอยสร้างปัญหาให้เราแล้วเขาก็เราหลบเขาไม่พ้นนะเราหลบเขาไม่พ้นคนคนนี้นะวนเวียนสร้างปัญหาให้เราตลอดนะคะก็อ่ะดูกันไปตามสถานการณ์ค่ะหลบคนคนนี้ไม่พ้นนะคะ นะดวงประจำวันอังคารที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเช่นเคยนะคะพรุ่งนี้มาเช็คดวงกันใหม่ค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ